สวัสดีครับ Q Q Q กับ Q Q M แหม ชื่อก็คล้ายกันซะขนาดนี้ แถมหลายคนก็บอกว่ามันเหมือนกันแทบทุกอย่างเลย แล้วเราควรจะเลือกลงทุนในตัวไหนดีล่ะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ คือในเมื่อมันลงทุนในหุ้นชุดเดียวกันเป๊ะๆเลยเนี่ย แล้วอะไรล่ะครับที่เป็นความแตกต่างที่แท้จริง อะไรคือจุดตัดสินกันแน่ แล้วตัวไหนที่มันจะเหมาะกับนักลงทุนอย่างเราๆมากกว่ากัน ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องทำความเข้าใจตรงกันก่อนว่า ไม่ว่าจะเป็น Q Q Q หรือ Q Q Q M เนี่ย ทั้งสองตัวมีหัวใจเดียวกันเป๊ะๆเลยค่ะ นั่นก็คือมันถูกออกแบบมาให้วิ่งล้อไปกับดัชนี Nasdaq ร้อย ครับ หรือพูดง่ายๆก็คือหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี และกลุ่มเติบโตที่ใหญ่ที่สุด ร้อย บริษัทในตลาด Nasdaq นั่นเองครับ เอาละครับ เรามาเข้าเรื่องสำคัญกันเลยดีกว่าสำหรับคนที่เป็นนักลงทุนระยะยาวส่วนใหญ่นะครับ จุดตัดสินใจจริง ๆ เนี่ย มันอาจจะอยู่ที่ตัวเลขแค่ตัวเดียวเลยครับ แต่เป็นตัวเลขที่บอกเลยว่าสร้างความแตกต่างได้แบบมหาศาลจริง ๆ แล้วความแตกต่างที่ว่านั้นก็คือ ค่าธรรมเนียมรายปี หรือที่เราเรียกกันว่า expense ratio นั่นเองครับ ถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นชัดเลยว่า Q Q Q M เนี่ย มีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่า ทีนี้หลายคนอาจจะคิดว่า โห ต่างกันแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์เอง มันจะสักเท่าไหร่กันเชียว ฟังดูน้อยนิดมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ แต่คำถามคือ ถ้าเราปล่อยให้ส่วนต่างเล็ก ๆ น้อย ๆ นี่ มันสะสมไปเรื่อย ๆ เป็น สิบ สิบ ปีแล้วครับ มันจะกลายเป็นเงินเท่าไหร่ คำตอบก็คือ ส่วนต่างเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ว่าเนี่ย มันอาจจะพอกพูนจนกลายเป็นเงินถึง สามหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ได้เลยนะครับ ใช่แล้วครับ นี่แหละครับคือพลังของสิ่งที่เรียกว่าดอกเบี้ยทบต้น ที่มันค่อยๆ เปลี่ยนค่าธรรมเนียมที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไร ให้กลายเป็นเงินก้อนโตได้เมื่อเวลาผ่านไปนานๆ ทีนี้ก็อาจจะมีคำถามต่อว่า อ้าว แล้วทำไม Q Q Q M ถึงตั้งค่าธรรมเนียมให้ถูกกว่าได้ล่ะ ทำไมตัวเก่าอย่าง Q Q Q ไม่ลดลงมาสู้ คำตอบของเรื่องนี้มันซ่อนอยู่ในโครงสร้างเบื้องหลังของ E T F ทั้งสองตัวนี้แหละครับ คือถ้าให้เปรียบเทียบนะครับ Q Q Q เนี่ยก็เหมือนเป็นรุ่นพี่ใหญ่เลยครับ เปิดตัวมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นู่น ใช้โครงสร้างแบบดั้งเดิม ในขณะที่ Q Q Q M เนี่ยเป็นเหมือนรุ่นน้องที่เพิ่งเกิดใหม่เลยครับ เปิดตัวปี สองพันยี่สิบ มาพร้อมกับโครงสร้าง E T F แบบใหม่ที่ทันสมัยกว่า คล่องตัวกว่าเยอะเลยครับ แล้วความแตกต่างของโครงสร้างเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิคนะครับ แต่มันส่งผลโดยตรงกับเงินในกระเป๋าของเราเลย เพราะว่าไอโครงสร้างที่ใหม่กว่าของ Q Q Q M เนี่ยมันยืดหยุ่นกว่าครับทำให้กองทุนสามารถเอาหุ้นในพอร์ต ไปให้คนอื่นยืม เพื่อสร้างรายได้เสริมกลับเข้ามาได้ แถมยังบริหารจัดการเรื่องภาษีได้มีประสิทธิภาพมากกว่าด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้มันเป็นประโยชน์โดยตรงกับคนที่ตั้งใจจะซื้อแล้วถือยาวๆไปเลยครับ เอ ฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนก็คงจะคิดว่า อ้าว ในเมื่อ Q Q M มันทั้งถูกกว่า ทั้งทันสมัยกว่า แล้วทำไม ทำไม Q Q ถึงยังไม่หายไปไหนล่ะครับ แถมยังเป็นที่นิยมแบบสุดๆ มีปริมาณการซื้อขายมหาศาลในทุกๆวัน มันต้องมีอะไรสักอย่างสิ ใช่แล้วครับ คำตอบก็คือ ถึงแม้ไส้ในจะเหมือนกัน แต่ E T F สอง ตัวนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ Q Q M เนี่ยก็เหมือนรถยนต์ครอบครัว ที่เน้นการเดินทางไกลๆแบบสบายๆ แต่ Q Q Q เนี่ยมันคือรถแข่งฟอร์มูล่าวันเลยครับ สร้างมาเพื่อความเร็วในสนาม สร้างมาเพื่อการเทรดโดยเฉพาะ และหัวใจของรถแข่งคืออะไรครับ คือความเร็ว และหัวใจของ E T F สำหรับนักเทรดก็คือ สภาพคล่องครับ ลองดูตัวเลขนี้เปรียบเทียบกันนะครับ ในแต่ละวันเนี่ย Q Q Q มีมูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยสูงถึง ยี่สิบหกพัน ล้านดอลลาร์ ในขณะที่ Q Q Q M อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ล้านดอลลาร์เท่านั้น โห เห็นความแตกต่างชัดเจนเลยใช่ไหมครับ และไอ้สภาพคล่องที่สูงลิบหลิ่วขนาดนี้แหละครับ ที่ทำให้ Q Q Q กลายเป็นเครื่องมือคู่ใจของนักเทรดมืออาชีพ เป็นของเล่นชิ้นโปรดของนักลงทุนสถาบันใหญ่ ๆ หรือใครก็ตามที่ต้องการจะโยกเงินก้อนใหญ่ ๆ เข้าออกอย่างรวดเร็วโดยที่ราคาไม่เพี้ยนไปมาก และที่สำคัญคือ ตลาดออปชั่นของ Q Q Q เนี่ยมันคึกคักกว่ากันคนละเรื่องเลยครับ เอาละครับ ทั้งหมดนี้ก็น่าจะทำให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นแล้วนะครับ และมันก็นำเรามาสู่บทสรุปที่ค่อนข้างจะตรงไปตรงมาเลยครับว่า ใครเหมาะกับ E T F ตัวไหน หลักการเลือกนี่ง่ายมาก ๆ เลยครับ ถ้าเป้าหมายคือการลงทุนระยะยาว เป็นสายซื้อแล้วถือ หรือ buy and hold เพื่อสร้างความมั่งคั่งไปเรื่อย ๆ เนี่ย Q Q M คือคำตอบที่ใช่แบบไม่ต้องสงสัยเลยครับ เพราะค่าใช้จ่ายมันถูกกว่า แต่ถ้าเป็นสายเทรด เป็นคนที่ซื้อซื้อขายขายบ่อยๆ หรือต้องใช้เงินก้อนใหญ่ ๆ สภาพคล่องมหาศาลของ Q Q Q คือสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยจริง ๆ ครับ งั้นเรามาสรุปประเด็นสำคัญกันอีกทีนะครับ ข้อแรกทั้งสองตัวไส้ในเหมือนกันเป๊ะๆ คือลงทุนตามดัชนี NASDAQ ร้อย ข้อ สอง ค่าใช้จ่ายต่างกัน Q Q Q M ถูกกว่า และข้อ สาม ซึ่งสำคัญที่สุดคือ มันเป็นเครื่องมือคนละประเภทครับ Q Q Q M สำหรับการลงทุน ส่วน Q Q Q สำหรับการเทรด แต่สุดท้ายแล้วนะครับ การเลือกระหว่าง Q Q Q หรือ Q Q Q M เนี่ย มันเป็นแค่การเลือกเครื่องมือที่เหมาะสมกับงานเท่านั้นเอง แต่คำถามที่มันใหญ่และสำคัญกว่านั้นก็คือ เราแน่ใจแล้วหรือยังว่าพอร์ตการลงทุนที่มันเทน้ำหนักไปที่หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเกินครึ่งแบบนี้ มันเหมาะสมกับเป้าหมายทางการเงิน และระดับความเสี่ยงที่ตัวเรายอมรับได้จริง ๆ นี่แหละครับ คือคำถามที่สำคัญที่สุด ที่นักลงทุนทุกคนต้องกลับไปตอบตัวเองให้ได้ ก่อนที่จะตัดสินใจครับ